สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ และการอัปเดตเครื่องประดับงานมือสอง งานเก่างานโบราณ กับช่วงเวลาดีๆของพวกเราอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้พี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวไหนนะครับ ต้นกับนิกเชิญชวนมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเลือกช็อปสินค้ากันที่หน้าร้านของเราที่ เจ เจ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ นะครับ เปิดทำการบ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณ พี่ๆนะครับที่รับชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ให้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันครับ มาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกนะครับ กับต่างหูหอยสังเพชรประดับตุ้งติ้งมุกเซาซี ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสามจุดแปดสอง กรัม ประดับด้วยมุกเซาซีขนาด สิบสองถึงสิบสองจุดห้า มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ประดับด้วยเพชรทั้งหมด สี่สิบ เม็ด รวม หนึ่ง กะรัต ความยาวตั้งแต่ขั้วด้านบนสุดจนถึงตุ้งติ้งมุกด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นห้าพัน บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยลงตัวนะฮะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยด้วยดีไซน์ของเขา ส่วนที่เป็นขั้วเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นรูปหอยสังครับ แล้วก็จะประดับด้วยเพชร เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะฮะ ข้างในก็ตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้เลย ความหวานและความลงตัวเนี่ยย่อมมาคู่กันกับชิ้นงานสวยๆนะครับ ตุ้งติ้งด้านล่างเขาจะประดับด้วยมุกเซาซีสีขาวมันวาว ตำหนิน้อยมากๆเลยสำหรับตัวมุก ขนาดของต่างหูเนี่ยแจ้งได้เลยนะคะว่าเป็นขนาดที่พี่ๆเนี่ยใส่แล้วดูมั่นใจ ใส่แล้วดูสวยแน่นอน เพราะว่าไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เวอร์จนเกินไปขนาดกลางๆครับ ชิ้นงานสวยลงตัวพอดิบพอดีเลย ความหวานความละมุนของต่างหูคู่นี้ สามารถที่จะเลือกมาเพื่อปรับใช้กับได้ทุกชุดนะฮะ ดีไซน์สวยใส่แล้วไม่เหมือนใคร ใส่แล้วดูดี มีรสนิยมแน่นอน กด ซี เอฟ มาเลยครับ มากันที่งานข้อมือโกเมนนะครับ เรือนทองงานเก่า ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดสามหนึ่ง กรัม ประดับด้วยโกเมน ความยาวของตัวสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง หนึ่ หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ใส่ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ใส่เอาเคล็ดได้เลยสำหรับตัวสร้อยข้อมือโกเมนเส้นนี้ ชิ้นงานอยู่บนตัวเรือนทองเป็นงานเก่าอยู่ในสภาพที่ดีครับ ตัวกระเป๋าหุ้มโกเมนเนี่ยไม่บิ่นแล้วก็ไม่แตกร่อนนะครับ ส่วนโกเมนที่ประดับ เล่นไฟดี มีออร่า โกเมนเนี่ยจะเป็นหนึ่งในพลอยนพเก้านะครับ คนไทยแต่โบราณมีความเชื่อว่าใส่เครื่องประดับโกเมนเพื่อช่วยให้เราปลอดภัยแล้วแคล้วคลาด โดยเฉพาะในการเดินทาง งานดีๆใส่กันแบบง่ายๆ ใช้งานแบบง่ายมากๆเลยนะฮะ ใส่เดี่ยวหรือว่าใส่คู่กับข้อมือเส้นอื่นก็เกิดก็ปังแน่นอน ข้อมือโกเมนเรือนทองที่ไม่หนักทองจนเกินไปขนาดนี้ กด ซี เอฟ มาเลยนะครับ มาต่อกันที่แหวนอามาทิสกองข้าวเรือนทองนะครับ ดีไซน์เก๋มากๆเลย ตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งวง สิบจุดสามห้า กรัม เม็ดย่อจะเป็นอามาทิสเจียระไนแบบกองข้าวเม็ดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสองจุดห้า ราคาขายเพียง สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ดีงามมากๆเลยสำหรับแหวนอามาทิสวงนี้ ใส่ติดนิ้วใส่เอาเคล็ดได้นะครับ อามาทิสเป็นหนึ่งในพลอยที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็เป็นพลอยแห่งความโชคดี แล้วก็ช่วยปรับนะฮะระบบของร่างกายเนี่ยปรับให้เรามีจิตใจที่เบิกบาน แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ตัวอาเมทิสเม็ดนี้จะเจียระไนแบบกองข้าวนะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยมีความเชื่อว่าอัญมณีที่เจียระไนแบบกองข้าวเนี่ยจะเอาเคล็ดช่วยให้เราเพิ่มพูนแล้วก็อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองแบบใส่ง่ายๆแบบนี้น่ามีไว้ใช้อย่างที่สุดเลย ตัวเรือนทองถ้าพี่ๆสังเกตอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันครับ มาต่อกันที่งานทองนะครับ ที่น่าเก็บสะสมมีคุณค่าทางด้านศิลปะมากๆเลยกับปิ่นทองคำฉลุลายดอกพิกุล ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดห้าแปด กรัม ความยาวนะครับของปิ่นเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ดีงามนะฮะ ต้นหมุนตัว ตัวหัวปิ่นด้านบนเนี่ยให้พี่ๆดูถึงความละเอียด ความประณีตและอ่อนช้อย เขาจะทำเป็นชั้นนะครับ เป็นยอดขึ้นไปทีละชั้นละชั้น แล้วก็จะใช้ ช่างนะครับใช้มือทำก็คือเป็นงาน handmade ในการที่จะขดเส้นทองเนี่ยขึ้นมาเป็นดอกพิกุลและประดับค่อยๆขดกันไปทีละชั้น งานฝีมือจริงๆเลยสำหรับงานปิ่นชิ้นนี้นะครับ สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้จริง ถ้าพี่ๆเป็นคนผมเยอะๆอยู่แล้วนะครับ หรือว่าใส่ชุดไทยแล้วก็ชอบติดกิ๊บติดปิ่นอะไรพวกนี้นะครับ งานชิ้นนี้พี่ๆได้ใช้งานแน่นอนแล้วก็ดูดี บอกเลยนะครับว่าเก็บเป็นชิ้นเป็นอันเก็บส่งต่อให้ลูกหลานได้เลย งานดีๆแบบนี้นานๆได้มาที กด ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานจี้ล็อกเก็ตนะครับ จะเป็นงานเก่าตัวเรือนปาหะ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสี่หก กรัมประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตังค์ แบ่งเป็นเพชรเกสร ยี่สิบเก้า เม็ด รวม เจ็ดสิบสอง ตังค์ แล้วก็เพชรกุหลาบอีก สาม เม็ด รวม สาม ตังค์ หน้ากว้าง สองจุดศูนย์ คูณ สามจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อคุ้มมากๆ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รีบกด ซี เอฟ รีบกดจองมาได้เลยสำหรับพี่ๆที่รักนะครับ แล้วก็กำลังมองหาซื้อ เอ่อ หรือว่าอยากจะทำล็อกเก็ตเนี่ยไว้ใส่ติดคอหรือว่าให้เป็นของขวัญนะครับ ชิ้นงานนี้ดีดีมากๆ เป็นงานเก่าอยู่ในสภาพที่ดี พี่ๆสามารถที่จะซื้อไปนะครับ แล้วก็เอาไปให้ช่างที่เขาทำล็อกเก็ตเนี่ยสั่งทำเขาได้แล้วเขาก็จะทำล็อกเก็ตตามรูปที่พี่นะครับ อยากจะให้ใส่ไว้ในกรอบนี้ ตัวเพชรขาวเล่นไฟดี กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานไทยๆ ใส่แบบเต็มข้อมือกันบ้างกับงานสายสร้อยข้อมือ สามสีเรือนทองนะคะ ประดับด้วยดอกพิกุล ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าสิบหกจุดหกศูนย์ กรัม ประดับด้วยทับทิมมรกตเพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างสร้อย สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ความยาว สิบแปด เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท น้ำหนักดี ดีงาม ลวดลายนะครับ คมชัด แล้วก็สวยแบบสวยประจักษ์เลย ตัวชิ้นงานนะครับ สีทองเนี่ยเป็นสีสุกลูกบวบ เป็นงานเก่างานบ้านคนแท้ๆเลยที่อยู่ในสภาพที่ดี เจ้าของเดิมนะครับ เก็บรักษาแล้วก็ใช้อย่างทนุถนอม ทำมานะครับ ก็คือทองเยอะ ปิดทองเนี่ยที่ด้านหลังเนี่ยแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆ ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ ถ้าพี่ๆสังเกตที่ขอบนะครับ เขาจะประดับด้วยดอกพิกุล เพิ่มดีเทล แล้วก็เพิ่มความหวานให้กับชิ้นงานด้วย สายสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ จะทำให้ทุกๆการแต่งตัวที่พี่ๆอยากให้ออกมาแนวแบบไทยๆ แนววินเทจ ดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแน่นอน กด ซี เอฟ มาเลยครับ มาเอาใจนะครับ สายทวารวดีกันบ้างกับข้อมือทวาราวดี เรือนทองเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดหกสี่ กรัม ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีหลากสีหลากชนิด ความยาวสร้อยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ปรับได้ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ดีงามเหลือเกินสำหรับราคานะครับ ถูกมาก รีบกด ซี เอฟ มาก่อน เดี๋ยวไม่ทันนะครับสำหรับข้อมือชิ้นนี้ นอกจากราคาที่ดีแล้วก็ถูกมากๆแล้วเนี่ย สภาพแล้วก็ความสวยงามเนี่ย ก็มีสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ตัวเม็ดลูกปัดเขาจะมีเม็ดลูกปัดหลากสีหลากชนิด แล้วก็มีเม็ดที่หายากที่ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็มีราคาแพง อย่างที่พี่ๆเห็นเม็ดน้ำเงินนะฮะ ที่มีลวดลาย อ่า รูปทรงแปลกกว่าชิ้นอื่นเนี่ย อันนี้หายากมากๆเลย ตัวลูกปัดเขาก็จะมีริ้วรอยนะครับ ของความเก่าอายุนับพันๆปีตาม อ่า ชิ้นงานของลูกปัดทวาราวดี ส่วนในเรื่องของทองเนี่ยที่ปิดก็คือแน่นหนาแข็งแรงฝาครอบไม่กระเดิดออกนะครับ งานสมบูรณ์จริงๆ แล้วก็ใส่แล้วเห็นชัด กด ซี เอฟ มานะครับ มีพี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานสร้อยคอพลอยรอบแบบเส้นสวมหัวได้ ชิ้นนี้มาแล้ว ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเก้าจุดสองแปด กรัม ประดับด้วยพลอยแท้หลากสีนะครับ แล้วก็คริสตัลจำนวน สอง เม็ด ความยาวของสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด เอ่อ ยี่สิบแปด นิ้วสวมหัวได้นะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกดีนะฮะ แล้วก็น่ารักสวยหวานแบบนี้ ต้องกด ซี เอฟ เข้ามารัวๆนะครับ สำหรับชิ้นงานเนี่ย ตัวสายสร้อยเขาจะ อ่า ดีไซน์แบบเรียบๆ แล้วก็หุ้มประดับด้วยพลอยหลากสีหลากชนิด แล้วก็จะเพิ่มความแวววาวด้วยเม็ดคริสตัลนะครับ สอง เม็ด เพิ่มสีสันให้กับชิ้นงาน งานสวยมาในสภาพที่ดีนะครับ สายสร้อยคอที่เป็นพลอยรอบ ไม่หนักทองจนเกินไป แล้วก็เส้นยาวแบบนี้ นานๆได้มาที ชิ้นนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพี่ๆนะครับ กำลังมองหาซื้ออยู่ที่เป็นสร้อยคอพลอยรอบ อยากให้กด ซี เอฟ กันเข้ามา อันนี้ต้นซูมให้พี่ๆเห็นนะครับ ถึงสีสันของตัวพลอยที่ประดับ เห็นไหมฮะ สีสันสดใส เวลาเราใส่เนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็เบิกบานมากๆเลย กด ซี เอฟ มาครับ มาต่อกันที่งานจี้หยดน้ำสามสีนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดเก้าสาม กรัม ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซี่แบบรองซับ หน้ากว้างของตัวจี้ สองจุดสอง คูณ สามจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เห็นไหมครับ เป็นขนาดที่กำลังดีแล้วก็ชิ้นงานสวยตัวชิ้นงานเนี่ยอยู่บนเรือนทอง สีของทองจะเป็นสีสุกเลย สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี ปิดทองหนานะครับ แล้วก็ตัวห่วงแขวนเนี่ย แล้วก็ตัวเรือนโดยรวม สวยงามไม่บุบบี้เช่นเดียวกัน ส่วนทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซี่ ตัดสีสันกันได้อย่างลงตัว ขนาดของจี้ก็กำลังสวยครับ ใช้งานกันได้บ่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงานนะฮะ ในการทำงานหรือว่า งานที่เราต้องการความเป็นไทยก็สามารถที่จะหยิบมาใช้ได้ ขนาดของเขาซื้อแล้วได้ใช้จริง ซื้อแล้วได้ใช้ประโยชน์ กดสั่งซื้อมานะครับ มาต่อกันที่งานที่มีดีไซน์เก๋ๆแล้วก็เท่มากๆสำหรับจี้เข็มกลัดเสือประดับด้วยทับทิมและก็เพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดเก้าหก กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนแล้วก็โอปอล ประดับด้วยเพชรจำนวน สิบสาม เม็ด รวม สามสิบสอง ตังค์ หน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดห้า คูณ สี่จุดแปด เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ สามหมื่นสองพัน บาท อันนี้กลัดเป็นเข็มกลัด เห็นไหมครับ สวยกำลังดีแล้วก็ดู ดูแตกต่างจากคนอื่นแน่นอน ส่วนอันนี้ใส่กับโชเกอร์นะครับ สวยแล้วก็ดูเท่มากๆ ดูมีสไตล์นะครับ เป็นของตัวเอง ถ้าพี่ๆนะคะ เป็นคนที่รักงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์ โดยเฉพาะงานแบบเท่ๆนะครับ ชิ้นนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเสือนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเสือเนี่ยจะประดับประดานะฮะ ด้วยทับทิมพม่า แล้วก็เพชร เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีครับ ส่วนตาของเสือเนี่ยจะเป็นโอปอลนะครับ ชิ้นงานสวย สามารถที่จะหยิบมาปรับแต่งนะครับ ใช้งานได้กับทุกๆลุค ทุกๆวัน เรียกได้ว่าสวยแบบ everyday look จริงๆเลยสำหรับจี้เสือแล้วก็ใช้เป็นเข็มกลัดเนี่ยดูดีดูน่ามองมากๆ ถ้าพี่ๆใช้เข็มกลัดนี้นะครับ ติดกับแจ็คเก็ตเวลาพี่ๆใส่ไปทำงาน บอกเลยว่าเพื่อนๆพี่จะต้องเข้ามาดูแน่นอน กด ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยครับ งานชิ้นสุดท้ายนะคะ ประจำวันนี้จะเป็นต่างหูผีเสื้อ เป็นผีเสื้อเพชรนะคะ เป็นงานเก่าตัวเรือนปาหะ น้ำหนักรวม สามจุดเก้าหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้น ห้าสิบ ตังค์ แบ่งเป็นเพชรเกสร แปด เม็ด รวม สามสิบแปด ตังค์ แล้วก็ประดับเพชรกุหลาบ อีก สิบ เม็ด รวม สิบสอง ตังค์ หน้ากว้างต่างหู หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายนะครับ น่าช็อปมากๆ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ดีงามจริงๆเลย ตัวเพชรนะฮะ ที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในก็มี ตำหนิบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยงาม ส่วนเพชรกุหลาบก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกัน อยู่บนตัวเรือนที่เป็นลายผีเสื้อนะฮะ เป็นชิ้นงานหวานๆ ปนความน่ารัก ดูพอดิบพอดี ใส่ติดหูเพื่อไม่ให้หูเราดูโล่งในชีวิตประจำวันได้เลยครับ แล้วก็ตัวห่วงเกี่ยวนะครับ หรือว่าตัวล็อกเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีแน่นหนาแข็งแรงฮะ ถ้าพี่ๆรักแล้วก็สะสมงานเก่า โดยเฉพาะ พวกงานต่างหูเพชรแบบปาหะแบบนี้นะครับ ชิ้นนี้น่าซื้อน่ามีไว้ใช้ จะซื้อไว้ใช้เองหรือว่าซื้อให้ลูกหลานก็ได้นะครับ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยน่ารัก แล้วก็ดีไซน์แบบเป็นแมลงเป็นผีเสื้อแบบนี้ใส่ยังไงก็ดูสวย ที่สำคัญราคาโดนใจแบบนี้กด ซี เอฟ มาเลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนกันเข้ามา ชมนะฮะ แล้วก็มาเลือกช็อปกันที่หน้าร้าน อย่างไรก็ตามครับ ต้นกับนิกเนี่ยจะพยายามหาของสวยๆ แล้วก็งานดีๆมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันอีก หาพยายามหามาแต่ให้พี่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกด้วยเล็กๆน้อยๆ โดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันส่ง mini heart mini heart กันไปเลย ต้นกับนิกนะครับ ในนามร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะ ที่เมตตาร้านด้วยดีตลอดมา แล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย